สวัสดีครับ ผมดร.กันสุรสารครับ ประเด็นพูดคุยในวันนี้จะเป็นการวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ถึงความสัมพันธ์ นะของสองพ่อลูก จากตระกูลชินวัตร กับสองพ่อลูกจากตระกูลฮุน ก็นอกจากวิเคราะห์ความสัมพันธ์แล้วก็จะพูดถึงที่มาที่ไป นะแล้วก็จุดจบ ของเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นที่บริเวณชายแดนไทยกับกัมพูชาครับ กรณีที่กัมพูชานั้นรุกเข้ามาในพื้นที่สามเหลี่ยมมรกต นะในบริเวณช่องบกครับ ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ การพูดคุยในวันนี้นั้นต้อง เรียนให้ทราบก่อนนะครับว่า มันเป็นบทวิเคราะห์ของผม ซึ่งผมวิเคราะห์โดย อิงกับข้อเท็จจริงนะแล้วก็ใช้หลักของการให้เหตุผล นะจนสามารถที่จะ นำไปสู่การได้มาซึ่งความน่าจะเป็นนะครับ อันเป็นข้อสรุปอาจจะสรุปเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือมีข้อสรุปหลายอย่างก็ตามแต่เนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามแต่นะครับ บทวิเคราะห์นี้ ก็ ถือว่าเป็นเพียงความเห็น ของผมซึ่งเป็นผู้วิเคราะห์เท่านั้นนะครับ ส่วนข้อเท็จจริงที่นำมาใช้ นะอ้างอิงนั้นก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนได้ครับ เพราะนั้นการที่ท่านได้มีโอกาสเข้ามาชมหรือฟังวิดีโอคลิปนี้ก็ขอให้ ได้โปรดใช้วิจารณญาณ นะในการชมและฟังไปด้วยกันแล้วกันนะครับ ครับ ในการ วิเคราะห์ในครั้งนี้ผมจะแบ่ง หัวข้อที่จะวิเคราะห์ออกเป็นสามหัวข้อนะครับ หัวข้อที่หนึ่งก็คือผมจะพูดถึงความสัมพันธ์ ของ สองพ่อลูกจากตระกูลทั้งสองตระกูล หัวข้อที่สองก็คือผมจะพูดถึงที่มาที่ไป ของการที่ กัมพูชารุกเข้ามาในพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตในบริเวณช่องบกว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ แล้วก็หัวข้อที่สามนั้นผมจะวิเคราะห์ถึง ความเป็นไปได้นะที่จะเป็นจุดจบ นะ ของเหตุการณ์ที่เป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นนะบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชานะครับครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ หัวข้อที่จะพูดคุยกันเลยนะครับ หัวข้อที่หนึ่งครับความสัมพันธ์ของสองพ่อลูกชินกับฮุนผมขออนุญาตใช้คำสั้นๆนะครับเพราะจะได้ทำให้มันกระชับยิ่งขึ้นนะครับ คือแทนที่จะใช้คำว่าชินวัตรก็ใช้คำว่าชินส่วนฮุนนั้นสั้นอยู่แล้วก็ไม่ต้องย่อนะครับครับ คุณทักษิณเนี่ยนะครับนะกับคุณฮุนเซน มีความสัมพันธ์ต่อกันมาอย่างยาวนาน นะตั้งแต่สมัยที่คุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็ ต่อมาคุณทักษิณนั้นก็ถูกทำรัฐประหาร แล้วก็หนีไปอยู่ต่างประเทศ นะครับ ก็ในช่วงนั้นนะ นายกฮุนเซนซึ่งเป็นนายกของกัมพูชาอยู่ก็ น่าจะมีข่าวว่าได้เชิญคุณทักษิณมาเป็นที่ปรึกษาด้วยนะครับ แล้วก็ คุณทักษิณนั้นยังได้มีโอกาสนะฮะมาใช้ประเทศกัมพูชาเนี่ยนะครับในการที่จะพบปะกับคนเสื้อแดงครับที่เป็นมวลชน สนับสนุนคุณทักษิณมาโดยตลอดนะครับในโอกาสต่างๆกันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ วันสงกรานต์หรือในวันคล้ายวันเกิดของคุณทักษิณก็ตามเนี่ยนะครับ ครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวทั้งสองครอบครัวนี้ก็ยังแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นครับเนื่องจากว่า ลูกสาวของน้องสาวของคุณทักษิณนะครับก็คือลูกสาวของท่านอดีตนายกสมชายนั่นแหละครับ ก็ได้ไปแต่งงานนะครับเป็นภรรยาของหลานชายของ คุณฮุนเซน ก็ถือว่าทั้งสองครอบครัวนี้เป็นดองกันก็ได้นะครับ นะมีความใกล้ชิดเสมือนหนึ่งเป็นญาติกันก็ได้นะครับ ส่วนนายกแพทองธารกับนายกฮุนมาเน็ตนั้นมันก็ไม่ได้หนีไปไหนหรอกครับเมื่อพ่อเป็นเพื่อนกันหรือครอบครัวเป็นดองกันนะเกิดจะเป็นครอบครัวเดียวกันอย่างนี้ทั้งสองคนก็คงจะมีเอ่อเรียกว่าความรู้สึกที่เป็นญาติกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับคือเป็นเพื่อนกันนะได้แน่ครับ นะไม่มีปัญหาครับยิ่งต่างคนต่างเป็นนายกนะของเอ่อประเทศมันก็ยิ่งมีความ ผูกพันกันมีความสัมพันธ์กันสามารถที่จะ แลกเปลี่ยนความเห็นกันหรือบินไปพบกันได้โดยไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากนักก็ได้นะครับ ครับ ที่มันน่า สนใจก็คือ การเมืองของ ตระกูลชินกับตระกูลฮุนนี่นะครับมันมีโมเดลเดียวกันเลยนะครับ ก็คือทั้งสองตระกูลนั้นต่างก็มีลูกเป็นนายกรัฐมนตรี นะคุณฮุนเซนก็มีฮุนมาเน็ตเป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา คุณทักษิณก็มีคุณแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะครับ และที่มันเหมือนกันก็คือ ฮุนเซนก็อุ้ม นายกฮุนมาเน็ต คุณทักษิณก็อุ้มนายกแพทองธาร แต่ฮุนเซนนั้นอุ้มนายกฮุนมาเน็ตในฐานะที่เป็นประธานวุฒิสภา สำหรับคุณทักษิณนั้นก็อุ้มในฐานะที่แต่งตั้งตัวเองให้เป็นสทรครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นความสัมพันธ์โดยสั้นๆนะของตระกูลชินกับตระกูลฮุนนะครับซึ่งมันก็จะ สามารถนำไปใช้วิเคราะห์นะเรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นนะตามมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ใน หัวข้อที่สองครับผมจะวิเคราะห์ถึงที่มาที่ไปนะของการที่กัมพูชา รุกเข้ามาในพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตในบริเวณช่องบกนั้นว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนั้นต้องย้ำก่อนนะครับว่าโดยพื้นฐานของความสัมพันธ์ของทั้งสองครอบครัวตามที่ผมได้พูดมาเมื่อครู่นี้นะครับ จากความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นดังกล่าวเสมือนเป็น ครอบครัวเดียวกันนั้นนะครับผมวิเคราะห์ว่ามันไม่น่าที่จะ ก่อให้เกิดเหตุการณ์ นะเช่นนี้ขึ้นได้ คือไม่น่าที่กัมพูชาหรือฮุนเซนหรือฮุนมาเน็ตจะสั่งให้มีการลุกเข้ามาในดินแดนของประเทศไทยได้ครับนะยิ่งเมื่อเราเจาะลึกลงไปมากกว่านั้นครับ นะฮะ ไปที่ประสิทธิภาพของกองทัพของทหารทั้งสองประเทศทั้งของไทยและของกัมพูชา แล้วก็เจาะลึกลงไปที่ ผลกระทบที่กัมพูชาจะได้รับ นะ จากการ กระทำดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับ มันก็ ไม่น่าจะ ทำให้ ฮุนเซนหรือฮุนมาเน็ตนั้นตัดสินใจที่จะ กระทำเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นได้เลยนะครับเพราะว่าไม่มันไม่มีหนทางเลยครับที่จะชนะประเทศไทยได้โดยใช้กำลัง นะครับหรือมันอาจจะ ก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจ นะไม่ว่าจะมองในภาพรวมของประเทศกัมพูชาหรือมองในภาพของประชาชนที่ทำมาค้าขายอยู่ตามชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาก็ตามเนี่ยนะครับมันไม่มีหนทางไม่มองไม่เห็นแสงสว่างแห่งชัยชนะเลยครับถ้าจะใช้กำลังทหารของกัมพูชาเข้ามานะครับ ยึดเอาพื้นที่ หรือยึดเอาปราสาทอะไรก็ตามแต่ที่กัมที่กัมพูชาได้กล่าวอ้างมาโดยตลอดเนี่ยนะครับมันแทบจะไม่มีความเป็นไปได้เลยนะครับ ข้อเท็จจริงที่ผมพูดมาเมื่อครู่นี้นะครับ ทั้งฮุนเซนแล้วก็นายกฮุนมาเน็ตนั้นทราบดีครับ นะครับ คำถามก็คือ ถ้าทั้งสองคนทราบดีว่าถ้ากระทำการนะ ดังกล่าวนั้นแล้วครับ ผลลัพธ์ที่ได้มานั้นจะเป็นผลที่ก่อให้เกิดความเสียหายมากน้อยเพียงใด นะ คำถามคือเมื่อทราบดีแล้วทำไม จึงยังตัดสินใจทำล่ะครับ นะครับ จากคำถามดังกล่าวนั้นผมก็ วิเคราะห์ครับ วิเคราะห์ถึงสาเหตุที่ทำให้ ทั้งฮุนเซนและฮุนมาเน็ตตัดสินใจที่จะกระทำเรื่องดังกล่าวนั้นนะครับ นะผมก็ วิเคราะห์ออกมาได้ว่ามันน่าจะมาจากเหตุผล สองประการด้วยกันนะครับประการที่หนึ่งก็คือต้องการที่จะ เอ่อเรียกนะครับ คะแนนนิยม นะ ฮุนเซนเนี่ยอยากจะเรียกคะแนนนิยมให้กับนายกลูกชายคือนายกฮุนมาเน็ตครับเพราะว่าหลังๆนี้ดูเหมือนว่า กระแสความนิยมหรือความนิยมในตัวของนายกฮุนมาเน็ตนั้นจะเริ่มลดน้อยลงมีน้อยลงอะครับนะครับ กับอีกประการหนึ่งครับนะที่ผมเห็นว่าน่าจะเป็นสาเหตุครับก็คือ เอ่อ กัมพูชานะหรือฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเนี่ยนะครับต้องการที่จะยึดเอาพื้นที่บริเวณช่องบก กับอีกสามปราสาทซึ่งผมไม่ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับไปเป็นของกัมพูชา นะแต่ว่าเมื่อยึดโดยใช้กำลังไม่ได้ ก็อาจจะใช้กำลังเป็นการจุดพลุจุดชนวนก่อนครับหลังจากนั้นก็ ใช้กลไกของศาลโลก นะครับ ตามที่ เคยทำมาในอดีตครับตามโมเดลที่เคยทำมาในอดีต นะในสมัยที่สามารถที่จะยึดเอาปราสาท เขาพระวิหารไปเป็นของกัมพูชาได้นะครับ ครับ อย่างไรก็ตามแต่นะครับ เมื่อเราหันมาดูสถานการณ์ทางการเมือง นะในบ้านเราครับคือในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ซึ่งเราก็ทราบดีครับว่าคุณแพทองธารนั้นเป็นนายกนะซึ่งอยู่ภายใต้การอุ้มของคุณทักษิณ นะผู้เป็นบิดาในฐานะที่แต่งตั้งตัวเองให้เป็นสทรเนี่ยนะครับ ก็ การบริหารประเทศของนายกแพทองธารเนี่ยนะครับผมเคยโพสต์ขึ้น YouTube ไปแล้วนะครับว่า มันก็ไม่ค่อยจะมีความสำเร็จให้เห็นมากมายนักนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีความล้มเหลว นะครับเกิดขึ้นครับแล้วก็สะสมปัญหาเอาไว้ต่างๆมากมายครับซึ่งเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้ครับหรือยังทำไม่ได้นะครับผมจะไม่พูดย้อนหลังครับเดี๋ยวจะเสียเวลามากนะครับ ส่งผลให้คะแนนนิยมของ คุณแพทองธารในสายตาของชาวไทยนั้นนะครับมันมีปัญหาคือมันลดลงผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ นะครับ ซึ่ง คะแนนนิยมที่ลดลงนะ ของคุณแพทองธารเนี่ยผมว่ามันก็ไม่น่าจะต่างไปจากนะครับ คะแนนนิยมของ นายกฮุนมาเน็ตที่ ลดลงแต่ประการใดคือพูดง่ายๆคือ นายกของทั้งสองประเทศครับ ซึ่ง ครอบครัวมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดนั้นต่างก็มีคะแนนนิยมลดลงในความรู้สึกของประชาชนของแต่ละประเทศนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะถ้าเป็นอย่างนี้นะผมก็วิเคราะห์ว่ามันก็มีความเป็นไปได้นะครับที่ พ่อลูกนะชินกับพ่อลูกฮุนนั้นจะใช้สถานการณ์ เนี้ยนะ สถานการณ์ที่มันเป็นวิกฤตไทยกัมพูชาเนี่ยนะครับ มาเพื่อสร้างวีรบุรุษ นะครับหากแต่ว่าสถานการณ์นี้นะจะประสบความสำเร็จได้คือสามารถสร้างวีรบุรุษได้เนี่ยนะครับ มันก็ต้องควบคุมสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับไม่ว่าใครจะเป็นคน เปิดเกมก่อนก็ตามต้องควบคุมสถานการณ์นี้ให้การแก้ปัญหานั้นนะครับอยู่บนโต๊ะของการเจรจาเท่านั้นครับ คืออย่าให้มันเลยเถิดไปเป็นการใช้กำลังหรือเป็นการใช้มาตรการอื่นใดเข้ามานะครับให้มันอยู่บนโต๊ะของการเจรจาเท่านั้น เอ่อเราจะเห็นได้นะครับว่าเมื่อ เกมนี้ถูกเปิดขึ้นตอนในในช่วงต้นโดยทางกัมพูชาเนี่ยนะครับ สิ่งที่คนไทยเราเห็นในการ แก้ปัญหาหรือในการ แก้เกมนะฮะ ของกัมพูชาที่เปิดเกมมาก่อนนั้นก็คือ นายกแพทองธารประกาศว่าประเทศไทยนั้นจะยึดมั่นอยู่ในหลักของการแก้ปัญหาโดยใช้ ความสันติครับ แล้วก็นอกจากใช้ความสันติแล้วก็จะใช้หลักยึดหลักของการเจรจาโดยใช้คณะกรรมการ เจ บี ซี เท่านั้นครับ แล้วก็ไม่พูดถึงการใช้มาตรการอื่นๆนะที่น่าจะได้ทำควบคู่ไป นะพร้อมๆกับเรื่องของการเจรจานะครับซึ่งความจริงนั้นประเทศไทยเรามีมาตรการอื่นๆอีกมากมายครับที่สามารถหยิบมาใช้ได้นะครับ แต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อลูกชินหรือพ่อลูกฮุนก็ตามเนี่ยนะครับ เรียกว่าคาดเดาความรู้สึกของคนในประเทศของตัวเองนั้นผิดไปครับ ประชาชนชาวกัมพูชาที่เรียกว่าเรียกว่าถูกปั่นหัวก็ได้นะจน เกิดเป็นความคลั่งชาติเนี่ยนะครับ ก็ เห็นด้วย นะกับการกระทำของ ฮุนเซนและฮุนมาเน็ต ในการยกกำลังเข้ามาลุกพื้นที่ของประเทศไทย นะฮะ ขุดหลุมเพาะนะครับยกกองกำลังเข้ามาประชิดชายแดนไทยเนี่ยนะครับนะ ชาวกัมพูชานั้นจะเรียกว่าถูกปั่นหัวจนกระทั่งเกิดเป็นความคลั่งชาติคือเห็นด้วยนะครับในขณะที่ชาวไทยเองเนี่ยนะครับ นะก็เริ่มออกมาวิพากษ์วิจารณ์ครับ เริ่มออกมาวิพากษ์วิจารณ์ นะแสดงความไม่เห็นด้วย นะกับ การตอบโต้และการกระทำของรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เพ่งไป เล็งไปที่การกระทำของนายกแพทองธารแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็คือคุณภูมิธรรมซึ่งเป็นรองนายกอยู่ด้วยเนี่ยนะครับ นะก็คนไทยก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายครับเอ้ยทำไมมันตอบโต้ไม่ทันเกมเลยครับทำไมมันล่าช้านะหรือ มันจะสู้เขาได้ยังไงก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็กดดันไปด้วยครับนะจนในที่สุดเนี่ยนะครับนะก็ นายกแพทองธารเองรวมถึงคุณภูมิธรรมเนี่ยนะครับ ก็ อาจจะเรียกว่าจำใจหรือจำยอมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะนะที่จะต้องมอบอำนาจในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นให้กับกองทัพครับโดยผ่านการ ประชุมและผ่านความเห็นชอบของที่ประชุมในสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับ กองทัพก็ดำเนินการทันทีถูกไหมครับ ก็ส่งผลให้การแก้ปัญหาเนี่ยนะครับไม่ได้จำกัดอยู่บนโต๊ะนะบนเวทีของการเจรจาอย่างเดียวซึ่งการเจรจานั้นเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยก็ไม่ประสบความสำเร็จครับ แล้วก็จะมีการเจรจาอีกครั้งหนึ่งในกรุงพนมเปญดูเหมือนจะเป็นวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ ครับก็ เมื่ออำนาจถูกถ่ายไปให้กับกองทัพครับ นะครับก็ ส่งผลให้การแก้ไขปัญหานั้นไม่ได้ใช้การเจรจาบนโต๊ะโดยใช้คณะกรรมการ เจ บี ซี แต่เพียงอย่างเดียวครับ แต่ว่ากองทัพก็ได้มีมาตรการต่างๆครับ ซึ่ง มีอยู่เยอะครับนะซึ่งก็เป็นไปตาม อำนาจในการตัดสินใจของกองทัพเนี่ยเข้ามาร่วม นะเรียกว่าเพิ่มขึ้น นอกเหนือไปจากการเจรจาด้วยนะครับ โดยในเบื้องต้นก็ได้มีการสั่งปิดด่านบางด่านนะครับไม่ได้ปิดทุกด่านครับ เรามีด่านถาวรห้าด่านและก็ด่านชั่วคราว ประมาณสิบด่านแล้วก็ที่มันเป็นประเด็นที่สำคัญก็คือการเข้าออกนะครับของคนไทยและคนกัมพูชานั้นก็ถูกจำกัดเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ดูเหมือนว่าจะเพ่งเล็งไปที่คนที่คนไทยที่จะเดินทางไปเล่นการพนันในกัมพูชานั้นดูเหมือนจะถูกห้ามไปด้วยเนี่ยนะครับจากมาตรการดังกล่าวเนี่ยนะครับ เพียงมาตรการเดียวเนี่ยนะครับก็ส่งผลให้ ทหารกัมพูชานั้นนะครับ นะที่ได้ลุกเข้ามาในพื้นที่บริเวณสาม บริเวณสามเหลี่ยมมรกตนะบริเวณช่องบกเนี่ยนะครับมาขุดสนามเพาะเอาไว้อย่างเห็นอย่างชัดเจนเนี่ยนะครับก็ ต้อง หันมาเจรจากับทหารไทย การเจรจานั้นดูเหมือนว่าจะเจรจากันอยู่ สองสาม ครั้งนะครับนะระหว่างตัวแทนของ ทหารจากกัมพูชากับดูเหมือนจะเป็นรองแม่ทัพภาคสองนะของกองทัพไทยนะนะครับก็ไปเจรจากัน นะในที่สุดนั่นนะครับก็นำไปสู่นะ การถอยครับ การถอยซึ่งทั้งสองฝ่ายนั้นก็ตกลงที่จะใช้คำว่าถอยด้วยกันทั้งสองฝ่ายครับความจริงเนี่ยในข้อเท็จจริงนั้น ฝ่ายที่ถอยกลับไปนั้นน่าจะเป็น ทหารกัมพูชามากกว่าครับเพราะว่ามีการ กลบสนามเพาะที่ขุดขึ้นมาแล้วก็ถอยไปอยู่ในพื้นที่ซึ่งเป็น ดินแดนของกัมพูชาครับแต่เดิมที่เคยอยู่มาก่อนหน้านี้นะครับการถอยนี่นะครับมันก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเหมือนกันครับนะเกิดขึ้นหลังจากที่ไทย ประกาศใช้มาตรการเกี่ยวกับการปิดด่านเพียงวันเดียวครับ วันรุ่งขึ้นดูเหมือนว่าทางกองทัพกัมพูชาก็ มีการเจรจากับทางกองทัพไทยแล้วนะครับแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นก่อนครับที่จะมีการเจรจานะบนโต๊ะนะระหว่างคณะกรรมการ เจ บี ซี ของทั้งไทยและกัมพูชาในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ อย่างไรก็ตามแต่ครับในเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ฮุนเซนเนี่ยนะครับ กลับออกมาโพสต์ ว่าการดำเนินการของทหารกัมพูชาดังกล่าวนั้น ฮุนเซนไม่เรียกว่าเป็นการถอย แต่คุณฮุนเซนเรียกว่าเป็นการปรับกำลังทหารครับ นะแล้วก็ยังได้แสดงเจตนาเอาไว้นะในเพจส่วนตัวของคุณเซนเองว่าจะยังคงมุ่งมั่นนะครับที่จะนำเรื่องนี้นะไปสู่การพิจารณาของศาลโลกอยู่นั่นเองนะครับ ครับ เอ่อเมื่อเหตุการณ์มันเดินมาถึงจุดนี้เนี่ยนะครับ มันก็สร้างกระแส ความไม่พอใจให้กับชาวกัมพูชาอย่างมากมายนะครับนะใน เพจของคุณฮุนเซนนั้นถูกชาวกัมพูชาเข้าไปถล่มอย่างเสียหายนะฮะมากมายทีเดียวครับว่าเอ๊ะทำไมถึงได้ทำแบบนี้นะก็ไหนว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นพื้นที่ของกัมพูชาไงล่ะทำไมจึงจึงถอยมาจากพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของเราเองมันหมายความว่ายังไง นะซึ่งฮุนเซนก็ออกมาตอบครับว่าไม่ใช่ถอยแต่มันเป็นแค่การเรียกว่าปรับกำลังทหารเท่านั้นยังคงมี ความมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าเรื่องนี้ต่อครับแต่ก็จะนำขึ้นไปสู่การพิจารณาของศาลโลกให้ได้ ฮุนเซนก็พูดในทำนองอย่างนี้นะครับ ในขณะที่ นะครับ ประเทศไทยเนี่ยนะครับในส่วนของนายกแพทองธารก็ดีนะฮะ ก็ เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นเช่นนี้ นะก็นายกแพทองธารก็พยายามจะหลีกเลี่ยงครับไม่ตอบคำถามของผู้สื่อข่าว นะครับอย่างเช่นเมื่อวานนี้มั้งครับนะที่นายกเดินทางไปที่จังหวัดกาญจนบุรีผู้สื่อข่าวก็ถามเรื่องนี้กับนายกแพทองธารก็ไม่ตอบนะครับผมจากความพยายามของทั้งสองฝ่ายที่จะ ใช้สถานการณ์นี้นะครับ นะ เป็นการสร้างกระแสความนิยมให้กับ นายกนะ ทั้งสองฝ่ายนะครับ นะหรือไม่ก็ถ้าจะพูดให้ดูหรูหน่อยก็คือพยายามจะใช้สถานการณ์นี้นะครับสร้างผู้นำของประเทศนะให้เป็นวีรสตรีหรือเป็นวีรบุรุษก็ตามแต่เนี่ยนะครับ ผมว่า มันไม่ใช่แล้วไงครับในเมื่อเหตุการณ์มันไม่ได้เป็นไปตามที่ ได้คิดเอาไว้แต่ต้นครับ มันก็จะกลายเป็น ไม่ได้สร้างวีรบุรุษหรือไม่ได้สร้างวีรสตรีแต่น่าจะเป็นสถานการณ์ที่จะนำไปสู่การกบฝังนะครับผู้นำของประเทศ ด้วยซ้ำไปนะครับ ครับ ในหัวข้อสุดท้ายคือหัวข้อที่สามที่ผมจะพูดถึงก็คือวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันจะจบลงยังไงครับ เรื่องนี้ผมวิเคราะห์แล้วว่า ความน่าจะเป็นที่มันจะจบลงนั้นมันเป็นไปได้อยู่สองอย่างเท่านั้นครับ นะฮะอย่างแรกหรือประการแรกก็คือฮุนเซนและก็ นายกฮุนมาเน็ตนั้น น่าจะ หาทางลงจากการใช้เวทีในการเจรจานะครับนะซึ่งอาจจะหาทางลงในวันที่มีการเจรจากันในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าก็แค่หาทางลงให้กับตัวเองนะครับ นะแต่ก็ยังคงยืนยันว่าจะยังคงนำเรื่องนี้ครับ นะฮะไปสู่การพิจารณาของศาลโลกให้ได้นะครับนั่นคือประการที่หนึ่งนะครับ ในประการที่สองครับที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นจุดจบของเหตุการณ์นี้นะครับ ถ้าหากว่าทั้งฮุนเซนและก็นายกฮุนมาเน็ตเนี่ยนะครับ เรียกว่าหน้ามืดครับ นะมันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่จะ สั่งให้มีการใช้กำลังกันเกิดขึ้น นะครับ นะแม้ว่าการใช้กำลังดังกล่าวนั้นจะมองไม่เห็นชัยชนะหรือมองไม่เห็นแสงสว่างของชัยชนะเลยก็ตามครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าหากมีการตัดสินใจใช้กำลังนั้นทางกัมพูชาอาจจะหวังนะเพียงแค่ให้ไทยนั้นตอบโต้ เพื่อที่จะได้นำสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไปใช้เป็นเหตุผลในการที่จะ นำเรื่องนี้ขึ้นสู่การพิจารณาของศาลโลกครับ แต่ว่าถ้ากัมพูชาทำเช่นนั้น ผมว่ากัมพูชาต้องแลกกับความสูญเสียอย่างมากมายมหาศาลนะครับ ไม่ว่าจะจากมาตรการต่างๆของไทยซึ่งถ้าเกิดทำจริงๆเนี่ยนะครับ กัมพูชาเสียหายแน่ครับนะไม่ว่าจะเป็นความเสียหายของประเทศชาติแล้วก็ของประชาชนก็ตามแต่นะครับเพราะว่าเวลาถ้าเราจะตอบโต้นั้นนะเอาเป็นว่าแค่ตอบโต้ขั้นพื้นฐานขั้นแรกที่ทำไปแล้วนั้นกัมพูชาก็สะดุ้งแล้วครับแต่ถ้าตอบโต้อย่างเข้มข้นตามระดับขั้นไปนั้นผมว่ากัมพูชาจะยืนอยู่ได้อย่างไรครับในท่ามกลางปัญหาเศรษฐกิจที่รุมเร้ากัมพูชาอย่างมากมายอยู่ในขณะนี้ครับ ครับ เอ่อ เรื่องนี้ถ้าเกิดมีคำถามนะถามว่า วิกฤตที่เกิดขึ้นคราวนี้เนี่ยนะ นะประเทศกัมพูชา นะอดีตนายกฮุนเซน และนายกฮุนมาเน็ต กับประเทศไทย อดีตนายกทักษิณ แล้วก็นายกแพทองธารนั้นจะได้รับประโยชน์อะไรจาก วิกฤตหรือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ คำตอบที่ผมวิเคราะห์ได้ก็คือ ประเทศกัมพูชาเนี่ยนะครับ หรือ คุณฮุนเซนหรือนายกฮุนมาเน็ตเนี่ยนะครับ จะไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลยนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็จะได้แต่ผลเสียครับ ทั้งใน ด้านเศรษฐกิจของประเทศกัมพูชาเอง นะหรือผลเสียทางด้านการเมืองครับแทนที่จะเรียกคะแนนนิยมได้ก็ทำให้คะแนนนิยมหายไปนะฮะ ซึ่งอย่างนี้นะครับมันไม่เกิดเป็นผลดีมันมีแต่ผลเสียอย่างแน่นอนครับไม่ว่าจะมองในด้านไหนก็ตามนะครับ สำหรับประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ นะ ถ้าจะดูว่าประเทศไทยนะ คุณทักษิณหรือนายกแพทองธารนั้น ได้รับประโยชน์อะไรจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ หรือไม่ครับ ครับ ผมมองว่านะครับนะ ถ้ามองในแง่เศรษฐกิจ เราก็ได้รับความเสียหายนะ นะเพราะว่าการปิด ด่านนั้นไม่เป็นผลดีต่อเศรษฐกิจของประเทศอย่างแน่นอนครับ รวมถึงจะกระทบกระเทือนถึง การทำมาหากินของประชาชนนะไม่ว่าจะเป็นจากฝั่งไทยหรือฝั่งกัมพูชาก็ตามนะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรที่เป็นผลบวก กับทั้งคุณทักษิณ แล้วก็ นายกแพทองธารนะครับ ไม่เพียงไม่มีผลบวกนะครับเสมอตัวก็ไม่มีครับมีแต่ผลลบเท่านั้นที่จะเกิดขึ้นกับ นะฮะ คุณทักษิณแล้วก็นายกแพทองธารครับ ไม่ว่าจะมองในด้านของความเป็นผู้นำ หรือ มองในแง่ของความเชื่อมั่น และก็ความมั่นใจของประชาชนที่มีต่อการทำหน้าที่ของนายกแพทองธารว่าอ่อนแอนะครับไม่มีภาวะของความเป็นผู้นำไม่ทันเกมหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ แล้วก็ ยังไม่เป็นประโยชน์ต่อคุณทักษิณครับอีกด้วยครับเพราะคุณทักษิณนั้นเข้ามาแสดงบทบาทในฐานะของสทรเนี่ยนะครับ ก็พยายามมาโดยตลอดครับที่จะทำให้สังคมเห็นว่าคุณทักษิณนั้นมีความสามารถ เอาเข้าจริงเรื่องนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ ถึงแม้จะมีความสัมพันธ์อันดีกับ ครอบครัวของ คุณฮุนเซนก็ตามแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับนะครับ นะทั้งสองท่านไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณหรือนายกแพทองธารนั้น ไม่มีโอกาสที่จะกระโดดเข้ามาแสดงความสามารถนะจนได้รับการยกย่องในฐานะเป็น วีรบุรุษหรือวีรสตรีแต่ประการใดนะครับ แต่นะครับ หากแต่ว่าถ้ามันจะมีวีรบุรุษเกิดขึ้นจริงๆจากเหตุการณ์นะกระทบกระทั่งกันนะ ระหว่างไทยกับกัมพูชาในครั้งนี้คนที่จะเป็นวีรบุรุษหรือหน่วยงานที่จะเป็นวีรบุรุษก็หนีไม่พ้นใครแล้วครับนอกจากกองทัพแล้วก็ทหารหาญของประเทศครับนี่เป็นสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศได้เห็นประจักษ์กับตาตัวเองครับ ในขณะนี้ครับกองทัพและทหารครับได้รับประโยชน์จากวิกฤตครั้งนี้อย่างชัดเจนครับเป็นวีรบุรุษที่อยู่ในใจของคนไทยทั้งประเทศครับครับ การวิเคราะห์ในวันนี้ก็คงจะพูดคุยกับท่านเพียงเท่านี้นะครับแต่ว่ามันอาจจะมี การเปลี่ยนแปลงไปจากผลที่ผมวิเคราะห์ก็ได้นะครับก็ขอให้ท่านได้โปรดใช้ดุลพินิจในการติดตามเรื่องนี้ต่อไปเพราะว่าเรื่องคงยังไม่จบในขณะนี้ครับคงจะมีไปอีก พักหนึ่งใหญ่ๆพอสมควรนะครับเพียงแต่ว่าผมวิเคราะห์ว่าเรื่องของการที่จะใช้กำลังเข้ามา ต่อสู้กันนั้นเนี่ยมันน่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมากเท่านั้นเองครับแต่อะไรก็ไม่มีความแน่นอนเสมอไปครับอาจเกิดขึ้นมาก็ได้ครับก็เป็นกำลังใจให้กับ กองทัพและทหารหาญของประเทศครับส่วนนายกนั้นก็แล้วแต่ครับนะถ้าท่านจะให้กำลังใจนายกและคุณทักษิณก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่ประการใดนะครับเอาครับวันนี้พูดคุยกันเอาไว้เท่านี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ